สวัสดีจ้าเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะกับครูเล็ก วันนี้ครูเล็กจะให้เด็กๆมาเรียนรู้วิชาเลขกันนะลูก มารู้จัก จำนวนมากกว่าจำนวนน้อยกว่า และก็จำนวนที่เท่ากันนะลูกนะ และอีกอันนึงก็จะแถมให้เพื่อทบทวนครั้งที่แล้วนะลูก คือการบวกเลขนะลูกนะ พร้อมไหมคะเด็กๆ เอาละนะ ทีนี้เรามาดู แบบฝึกหัดกัน ข้อแรกเลยนะลูก ให้เด็กๆขีดเส้นทับภาพ จำนวนที่มากกว่านะลูกนะ เด็กๆดูนะภาพแรกคือ ตัวอะไรเอ่ย สุนัขลูกหรือว่าหมานะลูกนะ ภาพที่สองคือภาพ แมวนะลูก ระหว่างแมวกับหมา เด็กๆคิดว่าอะไรที่มันมีมากกว่ากัน อยากรู้ต้องทำไมลูก ต้องนับนะลูกนะเรามานับหมากันก่อนเลย1 2 3 4หมามีกี่ตัวลูก4ตัวใช่แล้วเก่งมากเลยทีนี้เรามานับแมวกันนะว่าแมวมีกี่ตัว1 2 3 4 5โอ้โห แมวมีตั้ง5ตัวแน่ และเด็กๆคิดว่าแมวกับหมาอะไรมีมากกว่ากันล่ะทีนี้ รู้หรือยังเอ่ย รู้แล้วเนาะ คือ แมว ถูกต้องเลยทำยังไงลงไปนะลูกขีดเส้นทับลงไปเลยจ้า นี่ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะทีนี้ข้อ2ข้อต่อไป อุ๊ยภาพอะไรกับอะไรเนี่ย สิงโต กับ ช้างลูกภาพสิงโตกับภาพช้างนะลูกนะเด็กๆมาดูกันสิสองภาพนี้สิงโตกับช้างอันไหนมีจำนวนมากกว่ากันเยอะกว่ากัน อยากรู้ต้องทำไมนะลูกนับนะลูกนะช่วยเล็กนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห สิงโตมีตั้ง8ตัวแน่เก่งมากเอาทีนี้มานับช้างดูสิช้างมีกี่ตัวนะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะ นับ1 2 3 4 5 6อุ๊ย ช้างมีแค่6ตัวเองงั้นระหว่างสิงโตกับช้างเด็กๆคิดว่าอันไหนมีเยอะและก็มากกว่ากันน่ะลูก อ๋อสิงโตนะลูกนะงั้นทำยังไงคะ ขีดเส้นทับลงไปเลย นี่เก่งมาก เอาละต่อไปข้อ3อุ้ยทีนี้เป็นผลไม้แล้ว ภาพแรกเลยลูกอะไรนะ ส้มเก่งมากภาพที่สองอะลูก อุ้ยเด็กๆอาจจะไม่รู้จักเนาะมันคือมังคุดอ๋อ มังคุดนะลูกนะทีนี้เด็กๆมาดูที่ส้มกับมังคุดอะไรที่มีจำนวน อุ้ยตอนนี้ไม่ใช่จำนวนมากแล้วล่ะมันเป็นจำนวนน้อยกว่าแล้วสองภาพนี้ อันไหนที่มีจำนวนน้อยกว่านะลูกนะเราอยากรู้ต้อง นับเด็กๆช่วยครูเล็กนับอีกแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห ส้มมีตั้ง9แน่เอาแล้วมังคุดล่ะลูกมังคุดมีกี่ลูกนะ ช่วยครูเล็กนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห มังคุดมีเยอะมากเลย10ลูกเอาล่ะทีนี้ครูเล็กบอกว่าให้ขีดเส้นทับจำนวนที่น้อยกว่านะลูกนะงั้นระหว่างส้มกับมังคุดตะกี้เด็กๆนับส้มได้กี่ลูกนะลูก9มังคุดได้10งั้นอะไรมีน้อยกว่ากันลูก อ๋อส้มถูกต้องเลยทำยังไงคะ ขีดเส้นทับลงไปเลย เก่งมาก อ่ะทีนี้ข้อ4อุ้ยภาพอะไรอ่ะก้อนหินกับ ถังใส่ทรายลูกนะถังใส่ทรายเขาบอกว่าสองภาพนี้ให้เด็กๆขีดเส้นทับภาพที่ มีจำนวนน้อยกว่าลูกน้อยกว่านะ เรามาดูก้อนหินก่อนเลยมีกี่ก้อนนะ1 2 3 4 5มี5ก้อนเองแล้วถังทรายล่ะถังใส่ทรายมีกี่ถังนะ1 2 3ว้ามีแค่3เองอะ เด็กๆรู้แล้วสิใช่ไหมว่าอันไหนมีน้อยกว่ากัน ใช่แล้วลูกถังใส่ทรายเนาะถังใส่ทรายมีกี่ถังเองนะลูก3ถัง1 2 3นี่รู้แล้วทำไงคะ ขีดเส้นทับแปดลงไปเลย ว้าวเก่งมากเลย เอาละต่อไปข้อ5เขาบอกว่า ให้เด็กๆขีดเส้นทับภาพที่มี จำนวนเท่ากันโอ้อันนี้เท่ากันนะลูกนะ เด็กๆดูภาพข้างหน้าสิ เห็นไหมเอ่ยเด็กๆมองเห็นไหมลูก เป็นภาพอะไรเนี่ย เสือ อุ๊ยเสือมีกี่ตัว1 2 3 4มีเสือ4ตัว เด็กๆก็ไปดูภาพข้างหลังสองภาพนี้สิ มันคือภาพ สิงโตเก่งมากลูกกับภาพ กวางเยี่ยมเลยและเด็กๆดูที่สองภาพนี้ภาพไหนนะ ที่มีจำนวน เท่ากับเสือข้างหน้านี้เลย ติ๊กตักติ๊กตักรู้ยังเอ่ยอะไรนะที่มีจำนวน1 2 3 4เท่ากับเสือเลยอะไรเอ่ยลูก สิงโตลูกสิงโตเก่งมากเลยสิงโตมีเท่ากับเสือก็คือมี4ตัวเหมือนกันเลยเสือก็มี4ตัวสิงโตก็มี4ตัวเหมือนกันเลยนะลูกนะรู้แล้วทำไงคะ ขีดเส้นทับอีกแล้ว ทำได้ไหมคะ เก่งมากทำได้เนาะง่ายมากๆเลยลูกเอาล่ะทีนี้มาดูอีก แบบฝึกหัดหนึ่งนะลูกนะยังจำได้ไหมครั้งที่แล้วครูเล็กสอนวิธี บวก ไว้แล้วครั้งหนึ่งนะลูกนะ วิธีบวกเอ๊ะบวกคืออะไรนะลูก บวกคือการนับจำนวนเอามา รวมกันเก่งมากเลยลูกเอาล่ะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันนะข้อที่1เลยอุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ ลิง เด็กๆดูนะ ดูภาพข้างหน้านี้ก่อนเลยนะลูกนะภาพแรกเลยภาพข้างหน้านี้เลยมีลิงกี่ตัวนะ อยากรู้ตั้งนับลูกอาจจะเล็กนับนะ1 2มีลิง2ตัว เอาแล้วข้างหลังล่ะมีกี่ตัวลูก1 2 2เหมือนกันเลยข้างหน้ามี2ตัวข้างหลังมี2ตัวเขาบอกว่าให้เอามาบวกกันบวกคือการนับรวมกันลูกโอ้นับลิงทั้งหมดมารวมกันเลยมาดูซิรวมกันแล้วเราจะได้กี่ตัวนะ นับนะลูก1 2 3 4ได้4ตัวเนี่ยเด็กๆก็ไปดูคำตอบข้างหลังซิ แถวบนกับแถวล่างแถวไหนมีลิง4ตัว ดูนะข้างบน1 2 L ใช่ไหมลูกไม่ใช่ เอาแล้วข้างล่างล่ะ1 2 3 4โอ้4เท่ากับข้างหน้าที่เรานับรวมเลยใช่ไหมลูกงั้นทำยังไงคะขีดเส้นทับเลย แปะ นี่เก่งมากอ่ะข้อต่อไปอุ้ยภาพอะไรเอ่ย เสื้อหนาวลูกเสื้อหนาวอ่ะมาดูภาพข้างหน้าก่อนเนาะมีเสื้อหนาวกี่ตัว ช่วยเล็กนับนะ1 2 3 4มี4ตัว และภาพข้างหลังนี้นะลูกข้างหลังนี่กี่ตัวนะ อุ้ยมีเด็กๆตอบครูเล็กได้แล้วล่ะลองนับดูสิ1 2 3โอ้ข้างหลังมี3ตัวข้างหน้ามี4ตัวแต่เขาบอกว่าให้เด็กๆเอามา บวกกันนี่เครื่องหมายบวกบวกคือการนับจำนวน เอามารวมกันนะลูกนะนับที่มานับรวมกันดูสิได้เสื้อหนาวกี่ตัวนะ เจ้าเล็กนับนะ1 2 3 4 5 6 7โอ้โหได้7ตัวแน่เด็กๆก็ไปดูคำตอบข้างหลังสิ แถวบนหรือว่าแถวล่างที่มีเสื้อหนาว7ตัว ดูนะดูภาพบนก่อนเลย1 2 3 4 5 6 วิมี6เองอ่ะ ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่ แล้วนับภาพล่างนะได้7หรือเปล่านะ1 2 3 4 5 6 7เย้ ใช่ไหมลูกได้7ไหมได้ นับได้7ทำยังไงลูกขีดเส้นทับอีกแล้วแป๊บ นี่ วิข้อต่อไป ภาพอะไรเอ่ย ดอกไม้มันคือดอกทานตะวันนะลูก ดูภาพข้างหน้าสิมีดอกทานตะวันกี่ดอกเอ่ยอย่างนี้ง่ายเลยลูกจ๋า1 2มีแค่2ดอกเอง บวกกับข้างหลังกี่ดอกนะ1 1ดอกว้าวข้างหน้ามี2ดอก ข้างหลังมี1ดอกวิเล็กบอกแล้วให้เอามาบวกกัน เอามารวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย นับที่ลูก1 2 3ได้3ดอกเก่งมากเลยเด็กๆก็ไปดูคำตอบข้างหลังสิ แถวบนหรือว่าแถวล่างที่มีดอกทานตะวัน4ดอกช่วยเล็กนับนะ1 2 3ไม่ใช่เลยใช่ไหมลูกใช่ไหมอ๋อมีเด็กๆบอกว่าใช่ อ๋อครูเล็กนี่เนาะเด็กๆนับเก่งมากเลย งั้นนับได้3ทำยังไงล่ะลูก ขีดเส้นทับ8วิ ยังเหลือข้ออีก2ข้อ ข้อต่อไป วิตัวอะไรเอ่ยไก่กุ๊กกุ๊กเรามานับไก่กันนะลูกนะ ภาพข้างหน้าเลยมีไก่กี่ตัวนะ1 2 3มีไก่3ตัว และภาพข้างหลังนี้ล่ะลูกมีไก่กี่ตัว นับนะ1 2 3 4 5โอ้มีตั้ง5ตัวแน่นี้คุณเล็กบอกแล้วให้เอามา รวมกันเอาไก่ทั้งหมดนี้มานับรวมกัน ได้กี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห เอามานับรวมกันได้ตั้ง8ตัวแน่เด็กๆก็ไปดูภาพข้างหลังสิ ภาพบนหรือภาพล่างที่มีไก่8ตัว อยากรู้ต้องทำไมนะลูกนับอาจจะเล็กนับนะ1 2 3 4 5 6 7อุ๊ย นับได้แค่7เองอ่ะยังไม่ถึง8เลยงั้นใช่ไหมลูก ไม่ใช่ เอางี้ภาพล่างดูสินับภาพล่างดูใช่เปล่าเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8เย้ครูเล็กถูกอีกแล้ว เด็กๆก็ถูกเหมือนกันนะลูกนะนับได้8เหมือนกันเลยทำยังไงอะ ขีดเส้นทับอีกแล้ว ชื่อ นี่เก่งมากอ่ะข้อสุดท้ายลูกจ๋าอุ้ยตัวอะไรอะ ปลา ปลาเด็กๆมาดูนะมาช่วยครูเล็กบวกปลานับปลารวมกันหน่อยนะลูกอ่ะภาพข้างหน้าเลยมีปลากี่ตัวเอ่ย1 2 3 4มีปลา4ตัวเองอ่ะและภาพข้างหลังนี้ล่ะมีปลากี่ตัวลูก1 2 3 4 5 5ตัวข้างหน้ามี4ภาพข้างหลังมี5เอามารวมกันสิได้ปลากี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้ปลาตั้ง9ตัวแน่ เด็กๆก็ไปดูภาพข้างหลังอีกแล้วภาพข้างบนกับภาพข้างล่าง ภาพไหนมีปลา9ตัว อยากรู้ตั้ง นับลูกช่วยครูเล็กนับนะ นับภาพ ไหนก่อนดี ภาพล่าง คือบน ล่างเหรอเอาภาพล่างเด็กๆบอกข้างล่างอ่ะลองนับภาพล่างดูนะได้ปลากี่ตัว1 2 3 4 5 6ว้าได้6ตัวเองอ่ะแต่ตะกี้เรานับรวมได้กี่ตัวนะลูก9ตัว เอางั้นนับภาพบนสิได้ ไหมเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยเก่งมากเลยได้9ตัวทำยังไงลูกขีดเส้นทับเลยแป๊บนี่ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมเด็กๆง่ายเนาะเด็กๆไปหัดทำแบบฝึกหัดที่คุณแม่ซื้อไว้ให้ก็ได้ หรือให้คุณแม่วาดรูปก็ได้นะลูกนะ ฝากผู้ปกครองนะ วาดรูปให้เด็กๆนับจำนวนรวมก็ได้หรือว่าซื้อแบบฝึกหัด การบวกเลขนับจำนวนตัวเลขให้เด็กๆหัดทำที่บ้านก็ได้นะ วันนี้ครูเล็กลาก่อนนะเด็กๆเดี๋ยววันหน้าครูเล็กมีอะไรดีๆมาฝากอีกนะ บ๊ายบาย